สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับ ถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี การมีระเบียบ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นนักพูดที่ดีนั้น ระเบียบถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้เส้นทางของการเป็นนักพูดรุ่งเรืองได้ ความมีระเบียบของนักพูดนั้นจะก่อให้เกิดคุณภาพของงานที่จะพูด ขั้นตอนที่ดีของการเตรียมการพูด การพัฒนาศักยภาพอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้พูดได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิผล วิธีการจัดระเบียบในฐานะนักพูดคุณภาพนั้นนั่นก็คือ ตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตนเอง กำหนดการเรียนรู้ที่ชัดเจน ทบทวนสิ่งที่จะเพิ่มพูนอยู่เสมอ จัดเตรียมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับงานพูดให้เพียบพร้อม จัดเวลาในการฝึกฝน เข้ารับการอบรม เรียนรู้อยู่เสมอ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนั้น การเป็นนักพูด นักปาฐกถา นักสื่อสาร ล้วนแสวงหาเทคนิค หรือศิลปะขั้นตอนต่างๆเข้ามาเสริมสร้าง การเป็นผู้พูดที่มีศักยภาพนั้นสามารถสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของการประกอบวิชาชีพ การสร้างรายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับ ในโลกของออนไลน์นั้น การพูดหน้ากล้อง การไลฟ์ การสื่อสารต่างๆนั้น การมีเทคนิคการพูดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ดังนั้นการมีระเบียบการจัดระเบียบเสริมสร้างกับการมีวินัย จึงทำให้นักพูดที่ดีนั้นสามารถก้าวเดินได้ต่ออย่างทรนง ทุกท่านครับ การเป็นนักพูดที่มีระเบียบนั้นทำสิ่งใดมักสวยงาม ผู้คนทั่วไปบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด เมื่อเจอสิ่งใดที่มีระเบียบมีระบบอยู่ในวินัยแน่นอนครับเขาย่อมพึงพอใจ การที่จะเป็นนักพูดก็เช่นเดียวกัน ดังคำกล่าวที่ว่าการเป็นนักพูดที่ดีนั้นฝึกได้ หากเราพูดเป็นชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับการยอมรับกันว่าทุกคำพูดของมนุษย์นั้นมีพลัง เรามาร่วมสร้างสรรค์พูดจาสื่อสารด้วยถ้อยคำพลังบวกกันเถอะนะครับ วันนี้ขอฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ